สวัสดีครับจากช่องสอชัยเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้เรามาดู นาหยอดที่เราได้ทำการมาหยอดไว้นะครับ พื้นที่ สิบไร่นะครับอยู่ บ้านฝายพญานาคนะครับตำบล ธาตุทองนะครับอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับบ้านพ่อตาครับ ก็ ขนรถมาจากจังหวัดเลยครับมาทำการจอดให้ที่นี่ครับ ข้าวก็ เป็นพันก่อหกนะครับอายุยี่สิบกว่าวันนะครับ สเต็ปเหมือนอยู่เมืองเลยนะครับก็ หยอดจานเบอร์สิบสองรูนะครับ ข้าวลงระยะเมล็ดก็น่าจะประมาณสัก หกถึงเจ็ด เมล็ดต่อกอนะครับ ลักษณะข้าวก็เป็นแถวเป็นแนวดีนะครับเป็นกอดีนะครับ ข้าวก็อายุยี่สิบกว่าวันนะครับหยอดช่วงกลางเดือนที่แล้วนะครับ มาดูระยะ ระหว่างกอนะครับ อาจจะใกล้หน่อยนะผมใช้เลนส์วายนะครับใช้เลนส์ธรรมดา เนี่ยนะครับระยะกอ กอที่สองนะครับ เครื่องหยอดที่ผมใช้เป็นตัวบ่อไทยนะครับ ตัวเล็กของเขานะครับก็คือตัวแปดแถวนะครับสี่ถังแปดขานะครับเป็นจานแหวกนะครับ ตัวนี้หยอดรอบประมาณ อ่า ไม่เกินพันสองนะครับโลสามนะครับใช้เกียร์สามเต่านะครับหรือโลสามเรานะครับ ข้าวกระจอกมาประมาณนี้นะครับไม่ต้องวิ่งเร็วมากนะครับ วิ่ง ช้าๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ได้งานเร็วครับเพราะว่าหน้าการทำงานมันกว้าง เดินไปเรื่อยๆครับเดินดูก่อน ข้าวก็อยู่ประมาณหัวเข่าแล้วครับตอนนี้ยี่สิบกว่าวัน เราก็สเต็ปเดิมก็คือ ไถปั่นหยอดนะครับแล้วก็ฉีดยาคุมนะครับ ฉีดยาคุมมันจะพืชไว้ ก็ใช้ยาคุม เหมือนเดิม ก็สวยงามครับ ดูแถวอื่นบ้างครับ มาหยอดนาทางชัยภูมิครับเปิดแปลงแรกครับสิบไร่ ขนรถมาจากจังหวัดเลยเรามาหยอดสกไกลเลยครับ โอ้ ฝั่งนี้ข้าวสูงครับเพราะมีหญ้าหวายด้วยนะครับฝั่งนี้หญ้าหวายไม่ตายนะครับ สวยครับ เต็มที่เลยข้าวปีนี้ น่าจะ ได้เยอะอยู่ครับแกว่าสวยกว่าปีที่แล้วครับ ปกติเขาจะหว่านนะครับนาสิบไร่ ใช้ข้าวพันธุ์ค่อนข้างเยอะครับ นู่นเหรอครับผมเดินมาจากไกลๆนู่นนะครับ จากตรงต้นไม้ต้นแต่นู่นแหละครับ ดูข้างกันนะครับ ใครที่อยากจะใช้ใช้เครื่องหยอดก็ ทดลองได้ครับ สำหรับผมก็หยอดมาเบื้องต้นแล้ว สี่ห้า ปีนะครับ แต่ที่ผมซื้อตัว เครื่องหยอดที่เป็นตัวใหญ่อะเพิ่งจะซื้อมาปีนี้ปีแรกครับ ข้อดีของข้าวหยอดก็คือประหยัดพันธุ์ข้าวนี่แหละครับ แล้วก็ข้าวเป็นแถวเป็นแนวครับ เป็นกอดีครับ นี่ก็จะมีหญ้าหวายขึ้นแซมนะ เพราะว่าหญ้าหวายพอดีหญ้าหวายมันเยอะนะครับ ฉีดเผาไหม้ฉีดดูดซึมแล้วก็แล้วครับ ปีหน้าค่อยกำจัดกันใหม่ครับ ปีนี้เอาได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว ข้าวก็ นู่นแหละครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ มาดูอีกรอบครับ ชัดๆ เนี่ยนะครับ ดูมือผมก็ประมาณ คืบหนึ่งนะครับ คืบหนึ่งของผู้ชายยาวๆนะครับ ประมาณนี้ คืบคูณคืบครับ ยี่สิบห้าเซนแหละครับ ประมาณโดยประมาณ ระหว่างแถวระหว่างกอครับ เป็นช่องเป็นไฟดีมากครับ เป็นแถวชัดเจนครับ ไม่มีช่องว่างเลยครับ ข้อจำกัดของเครื่องหยอดนะครับ เวลาเราใช้แล้ว ถ้าเกิดว่ามีฝนตกลงมาแล้วน้ำระบายไม่หมดนะครับ นั่นแหละครับ ข้าวจะไม่เกิดคือจุดที่น้ำมันขังนะครับ อ่ะ นี่หญ้าหวายไม่มีแบบนี้ครับ เห็นชัดเจนเลยครับตัวนี้ ถ้าน้ำขังก็ข้าวก็จะไม่งอกดีนะครับ หรือว่าแทบจะไม่งอกเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เหมือนหน้าดำเลยนะครับ ลักษณะ วิ่งช้าๆนะครับ อย่าวิ่งเร็ว ถ้าวิ่งเร็วมากก็ ข้าวก็จะโรยเป็นแถวนะครับ เป็นแถวให้มันเห็นชัดเจนเลยครับ ทีนี้ผมวิ่งช้าๆ ค่อยๆทำนะครับ โอ้ก็จะไม่นิ่งครับพอเดิน โอเคครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันความรู้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากหยอดข้าวนะครับ ก็หยอดได้ครับ แล้วก็ เลือกจานให้เหมาะสมกับทุ่งนานะครับ นา ลุ่มก็หยอดห่างๆหน่อยนะครับ นา โคกหรือว่านาเนินนะครับ ก็ หยอด ทีๆนะครับ เพื่อป้องกันข้าวมันตายนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่เป็นประโยชน์มากก็น้อยครับ ฝาก กดติดตามนะให้หน่อยให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ